โอเคครับผมอ้อดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเพชรเองครับกับเกม GTA Vice City วู้ใครยังไม่ไปดู อี พี หนึ่งกับ อี พี อ่องก็ฝากไปดูด้วยนะครับผมนานๆทีก็มาทีก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยครับผมคลิปนี้ผมขอห้าไลค์ครับผมเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับผมก็หากใครรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ผมห้าไลค์ครับผมขอขอเอฟผู้ติดตามครับเพราะฉะนั้นช่วยช่วยกันกดติดตามหน่อยนะก็ฝากไปดู อี พี หนึ่งของอามด้วยครับผมไป
ไปไปไป
ไปภารกิจตัวฟรีกันดีกว่าปะ
เออ เข้าแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์ให้เลยนะจ๊ะ
ก็กด
แล้วผมจะแจกเสื้อเด็กๆสิบคน
ก็กดเพื่อกำลังใจครับผมก็กำลังใจในการทำคลิปครับผมก็ช่วยกันด้วยครับผมเด็กๆน้องๆหนูๆ ครับผมก็ ไปครับ
เออแยกที่ด้วย
เกม จี ที เอ กับเกมในเรื่องในแฟนเพจที่ผมลงก็ฝากกดไลค์ทั้ง ในแฟนเพจด้วยแล้วก็ใน YouTube ด้วยครับผมก็อย่าลืมไปกดในแฟนเพจด้วยใน YouTube ด้วยนะ
นี่ถัง ว่าเพลงฟัง
ก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปในเรื่องต่างๆก็เกมต่างๆก็กดทั้งหมดเลยทั้งแฟนเพจด้วยทั้งอะไรด้วยเออกดให้หมดเลยมีเหี้ยกดให้หมดในอัด
กดมาครับ
ก็ ก็มีอะไรผมก็จะได้แจ้งข่าวในแฟนเพจด้วยครับผมก็ฝากด้วยครับผม
แฟนเพจผมชื่อลูกแก่ชาแนล
ครับผมก็เพื่อกำลังใจครับผมฝากเลยนะครับผม
จะตั้งให้เลย
Mister Vercetti.
ภารกิจนี้ผมจะมาอักอ่านภารกิจครับผม
Colonel. Thank you for coming.
ก็ไม่รู้ว่าภารกิจเครื่องบินไปไปยังผมน่าน่าจะผ่านแล้วล่ะภารกิจเครื่อง
Please sit. Lobster?
เฮ้ยเฮ้ยแรงเฮ้ย
บินก็
No, thanks.
มาจอกมาต่อจากภารกิจแล้วที่ที่แล้ว
Uh, I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust.
ครับผมผมจะ ทำ อ่าน ภารกิจครับผม วัน นี้อ่านภารกิจแล้วอาทิตย์หน้าอีกอ่านภารกิจครับผม
I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights.
ก็ นานๆทีมาทีครับ ผมเพราะฉะนั้นขอ คนละไลค์ คนละแชร์เพื่อกำลัง
It's only right
ใจที่
that you kill
เฮ้ย
ดีนะครับ
Gonzalez.
เหี้ย
Did he do it? It's the money that's important to me.
โอเค
For this
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ใคร
kindness, I'll reward you.
เฮ้ยมึงมึงอย่ายิง กู
And then we will find your money together.
นี่ใคร
อย่ายิงกู
He will be at his penthouse, half drunk probably.
เหี้ย นะจ๊ะ
เลื่อยมาอีกแล้ว ไอ้เคียงเป็นเหี้ยนะจ๊ะมากกว่านะจ๊ะได้ใจอยู่ได้นะจ๊ะไอ้เหี้ย
มึงพูดอ่ะไอ้เหี้ย
ปะ เลื่อยเหรอภารกิจนี้มีเลื่อยไปเลยครับ ภารกิจตีอมอ้าวไอ้เหี้ยขี่ชนเฉยเลย นี่ยังไงรถรถกูก็เจ๋งอยู่แล้วเว้ย
เออรถรถรถเก่งยังไง
มึงไปเล่นตรงนู้นปะไอ้เหี้ย เออไป
ผมผมไม่ที่นะจ๊ะ
งูไอ้เหี้ยดูรถเอ้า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  เอ้าไอ้เหี้ย <laughs> รถไต่ถัง เอาไปจุดตีอมครับผม part นี้ในเรื่องนี้ผมจะไม่ลง mod
เออใครข้ามแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะ
อะไรเลยอักนิดเดียวผมจะไม่ลงลง mod อะไรเลยครับผมจะไม่ลง
ก็โหลดทันเกมไทยเลย
mod อะไรเลยอักนิดเดียวผมไม่ลง mod อะไรเลยทุกอย่าง จะเล่นด้วยตัวเองครับผม ลง mod เขากับขี้โกงครับผม
ผมก็เล่นแค่นี้นะจ๊ะผมก็ พูดไม่เก่งไงพูดไม่เก่งเหมือนในบ้านเกมจ้า
เหี้ยมึงไอ้เหี้ยชนกูก่อน
ใครที่จะเล่น กมนี้เกมคือเด็กๆเออ็
ก
ทำเกมโต ไปแล้วบ๊ายบาย
เออไปจุดจุดไอ้โอ้มีมีอะไรวะ อืมไอ้อาดมาวาง วางแผนกูเหรอ ไอ้แท็กไอ้ เอ้ยแต่ แต่แท็กแต่แท็กแท็กไอ้ภาคนี้ผมว่ามีประโยชน์กว่าภาคไอแอนเดดนะภาคไอแอนเดดแม่งไร้ประโยชน์จัด อ๋อคือไปจุดอ้มโห ไอ้ลวดหน้าหน้าไปจวดแอดเดี๋ยวกูจะต่อยมึง อ่องร้อย อู้ไอ้เชี่ยกูได้มาแบบงงๆเลยเนี่ยอ่ะไปภารกิจตัว E ก่อนครับผมไปไล่ภารกิจตัว E ให้หมดก่อน ภารกิจตัว E เนี่ยสำคัญ ภารกิจที่ยากโดยภารกิจเครื่องบินกูก็จบกูก็เล่นเล่นมาแล้วโดยใช้เวลาอัด อัดจริงๆอ่ะอีกเก้านาที อัดจริงๆอ่ะอีกเก้าอีกเก้านาที ภารกิจเครื่องบินนะโหยากจัด อืมขวางทางกูชนหมด ดูด้วยที่นี่ที่นี่มันมันที่ไหน อ่าบอกแล้ว บอกแล้วที่เนี่ยของดีไอ้น้อง ไอ้น้องรักพี่
ให้กูลอง
ไปไป เรียบร้อย ไอ้เหี้ยกูขี่รถไอ้ไอ้ยังยังกับงู ครับ ไปครับอ่าไปกิจตัวเฮ้ยทำไมมันไกลจังวะ ไอ้เหี้ยครับทำทำไมตำรวจเกมนี้มันโง่จังวะ ไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้เอาจอยมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโปรโปรเจกต์เกมใน พี เอส พี เว้ย ทุกคนอยากทุกคนอยากดูเกมอะไรเป็นเกมแรกมึงอย่าเอากับกูเหรอเดี๋ยวกูก็หวดหลับหรอกอ่ะ ทุกคนอยากดูเกมอยากดูเกมอะไรเป็นเกมแรกก็โหวตกันมาได้ครับผมตัวไอ ด้านบนขวามุมคลิป โหวตกันมาได้ เฮ้ยไปกี้กูผ่านแบบงงๆเลยเลยเว้ยอยู่ดีก็ได้มาอ่องร้อย เป็นรถที่อืดจัดบอกได้เลยไอ้เหี้ย ไปอีกหนึ่งภารกิจจัด ครับผมช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยมีเวลาครับผมเพราะ
Tommy,
เพราะพี่ตูนเคยบอกไว้ว่า
come and join me.
จะออกไปแตะขอบฟ้า <laughs> มันเกี่ยวเหี้ยกับเวลา
This looks delicious, huh?
วะ อ่าก็นายผมก็ไปทำ
Happiest now. No, no, no.
มาแล้วครับผมใช้ปืนปั้ง เดียวโน่โน่
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption.
นายทำผิดแผนนะ ไอ้เหี้ยปะอ่ามั่ว รถแรงอยู่อู่รถ หรูอยู่บ้านรถอันธพาลอยู่อ่อ
Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
นอนอ่อนอน นะจ๊ะ
This isn't getting me any closer to my money.
เบียร์บ้าแจกลุงนะ จ๊ะ
Tommy, my friend, you are not in liberty now.
ทอมมี่
Here, we do things different.
I have all you know ไอ้เหี้ยเป็นมาอ่ารัดเอียอ่านไม่
I will continue with my inquiries, but in the meantime,
ออก แต่พอเดาเนื้อเรื่องได้นะ
deal
แล้วอีกเกมหนึ่ง น่าจะลงอาทิตย์หน้าอ้วนคลิปนี้ลง จี ที เอ คลิป จี ที เอ นะ อี พี เอ ลงอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งนู่นแล้วก็ไปลงเกมทหารในแฟนเพจฝากกดไลค์ทั้งอ่องแพลตฟอร์มด้วย ถ้าใคร ถ้าใครกดไลค์ทั้งอ่องแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนะ อ่ะทุกขอให้เกิดมาเมียเมียอวยผัวหลอกทุกคนเลยอะ อะไรแบบนี้ว้ายดูชอบผัวเขาอะไรแบบเนี้ย <laughs> คนละผัวนะ อืมไอ้เหี้ย นะมึง ไปไปไหนไปไปจุดอ้อมเหรอโอ้ยเหี้ยรถแรงจัด จุดไปจุดเหลืองอ๋อจุดเหลืองใกล้ว่ะ อ่า ไปจุดเหลือง เอ้ย จุดเหลืองมันไอ้นี่เลยวะ จุดเหลืองมันไอ้นี่เลยวะอะไรวะอาถานีตำรวจมา ไม่รู้กูว่าขี่เข้าไปแม่งเลย อ๋อ อยู่ข้างข้างบนนี่ ไอ้ที่เรามามายิงไอ้ไอ้ไอ้นั่นเมื่อกี้เนี่ยอ่าเจอแล้ว
The rain, she's très latest time of the year.
ว่าไง ไอ้ ขี้ดูอาชูจูชูจูอาโลมาตาคุย
What? Ah, comment?
<laughs> อาโลมาตาคุยไม่ใช่นะ
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
เพื่อมีพม่ามามาชมไม่ใช่นะเพื่อความสนุกนะ
Free the imperialist American pig! That is propriété de
อืมมีหน่วยคอมมานโดจะเอาเหรอ
gouvernement français. Hand it over! You American idiot! They followed you here.
<coughs>
Shoot
อือหือ หนีเหรอเนี่ยเนี่ยอโลอีกแก เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมกูอยากรู้มันเป็นอะไรอโลอโลเพื่ออะไรเพื่อให้มันหนีไปไอ้เหี้ยเกมแม่งเข้าข้างตัวโกง ไอ้เหี้ย กูกวดแป๊บเดียวแล้วมา ไม่พลาดแน่ ไป อืมไอ้เหี้ยดูดู อืมอืม อืมลงลง อืมวิ่งดิ รอยเหี้ย อืมอืม
Near me again.
โอ้หนีเฮ้เฮ้ อืมอืมอืม อืม อืม อืมนี่ไอ้เชี่ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย โหเหี้ยดูโอม ดูทำ ไอ้เหี้ยเกรียนจัดคุย
This is not my day.
ไปแล้วไปแล้ว
Is this a Go Slow Carnival?
อืมไปแล้วครับ ความโง่คูณสิบ นี่ความโง่ นี่ความโง่ดูความโง่ของไอ้ ไอ้เหี้ยจิมมี่ ไอ้เหี้ยไปยันไหนแล้วคุย เล็งเล็ง ไอ้เหี้ยโคตรโง่ไอ้เหี้ยเป็นเกมเหี้ยที่โคตรโง่จัดกูบอกเลย
Pardon me, Sonny.
ไอ้เหี้ยตัวละครโง่ชิบหาย
Give me a break.
ไอ้เหี้ยแม่งอโลไอ้เหี้ยแทนที่จะวิ่งตามมึงเอาไปอโลเข้าหาพ่อไง ไอ้ชิบหาย อยากจะหลุดกับเกม อยากจะหลุดกับกูด้วย อืมอืม ไปให้ไวเลย สองดาวแล้ว แต่พ้องตามหา อืมไปไหนเลย อืมไปไหนเลย ไปนอกเมืองเลยเป็นไง ดูความดูความฉลาดของเกม ไปนอกเมืองไปนอกเมืองด่วน ชี้ อ้าวปั้มนี่ความฉลาดของเกมครับ
Get out of the way!
ไปรีบจบได้แล้วไอ้เหี้ยจะอ่านด่าแล้วคุย ไอ้เหี้ย ช้าเท่าไหร่อ่ะ ไอ้เหี้ยแล้ว แล้วมึงมึงลองคิดดู ว่ากูจะผ่านนะมาแล้วครับ มาเรื่อยๆแล้วเริ่มเรื่อยๆแล้ว
The Giggles
อืมเริ่มเรื่อยๆนี่ชนอีกแล้ว อืม ตั้งแต่ภารกิจ ภารกิจยังยังไม่จบนี่กูทำรถระเบิดไปอ่ามคันแล้วอะ ไอ้เหี้ยจุดเหี้ยอยู่ไกลจัด ไอ้เหี้ยรถมึงไปไอเปลี่ยนยางใหม่ เป็นคุยอะไรวะ ไกลจัด นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ โอ้ยจะถึงอยู่แล้วไปเร็วไปเร็ว ช้าจัด กว่าจะผ่าน อ๋อห้าร้อย กลับบ้านกลับบ้านเอฟ นะครับ ตำรวจไปทำห้าเลย <laughs> ไอ้เหี้ย หัวร้อนจริงนะ ไอ้ชิบหาย อ่าก็ ไปเอฟครับผม ที่บ้าน เอ้ย เอฟอยู่นี่โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนชีวิตจริงเลยรถติด อืมลง ขับรถโง่ๆมันทำไมวันนี้ตัวตัวละครไม่โง่ๆยังไงมึง
Damn you, chicken!
เอาบ้าน จุด F ก็ มีคำหยาบอีกแปดบวกครับผมคลิปนี้ก็ขอยังขอโทษด้วยยังไงก็ ขออภัยด้วยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับมีเอียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยครับผมคลิปจะมาทุก อาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับเดือนหนึ่งผมจะลงคลิปอ่านคลิปอะก็ฝากด้วยล่ะไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย